ครับ สวัสดีครับ ทักทายช่วงเย็นนะครับ ก็หลังจากที่ให้หัวอาหารไก่เสร็จนะครับ หลังจากให้น้ำเสร็จก็มีเวลานะครับ มาถ่ายให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าต้อง ช่วยพ่อซ่อมรถอีกนะครับ อาจจะมีเวลาบางท่านโทรมาอาจจะไม่รับสายก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับ หลังจากที่ให้ข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็บางทีต้องรีบไปทำรถ ช่วยพ่อนะครับ ก็ที่ทุกท่านเห็นก็จะเป็นลูกเจ้าเยียขาวนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นลูกเจ้าเหลือง แล้วก็จะเป็นลูกบิ๊กแบร์ ลูกเจ้าหงขาวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกเจ้าเหลืองนะครับ พ่อ พ่อ พ่อเหลืองแม่ตอร์ปิโดนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นรอยเหนือนะครับ ชุดนี้เล็กนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับชุดนี้นะครับ ส่วนลูกเจ้าหง ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ส่วนมากนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นลูกเจ้าเยียขาวนะครับ จะออกเทาๆนะครับ นี่ครับ จะออกเทาๆไปไหมครับ จะติดเทาๆนะครับ แบบนี้ครับ ออกเทาๆ จะมีเทาปนๆมานะครับ ดำๆจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่น้อยนะครับ มีนะครับ แต่น้อยนะครับ ส่วนมากจะออกเทาๆมีนะครับ จะ จะไปตามไม่ทราบว่า พ่อก็ขาวแม่ดำใส่อาจจะเป็นผสมมาเป็นสีเทานะครับ นี่ครับจะออกเทาๆนะครับ ถามว่าดำๆก็มีนะครับเนี่ยแบบนี้ครับ ก็ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ก็ออกดำกันนะครับ แต่ก็มีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมากจะออกสีเทาๆนะครับ นี่ครับ เนี่ยจะออกเทาๆแบบนี้นะครับ นะครับ เทาๆนะครับ ถ้าไม่เทาก็ออกเป็นสีนวลๆนะครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ นี่ครับออกนี่ครับ เทาๆอย่างนี้ครับผม ครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ก็ทุกตัวพร้อมแบ่งนะครับ ในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ นี่ครับ ลูกเจ้าเยียขาวออกเทาๆนะครับ ตัวนี้อายุยังน้อยนะครับ แต่ว่าอาจจะหน้าแก่ไปนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไก่อยู่ประมาณห้าเดือนนะครับ แต่อาจจะหน้าแก่นะครับ นี่ครับ ชุดนี้ลูกเจ้าเยียขาวก็จะมีรอยทางใต้เยอะนะครับ สองแปด สองเก้า ครึ่งก็มีนะครับ เดี๋ยว ไม่น่าเกินออกพรรษาก็สามารถเช็คได้นะครับ ว่าลูกว่าเจ้าเยียขาวจะ จ่ายลูกเก่งหรือเปล่านะครับ แต่ตามที่อยู่กับ ทาง ซุ้มเก่านะครับ ก็ ลูกเจ้าขาวก็มีผลงานเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ แต่อยู่กับผมนี่ก็เพิ่งนำตัวเข้ามานะครับ ก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับ ไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่า จ่ายลูกเก่งนะครับ เพราะว่าอยู่กับผมยังไม่มีนะครับ ออกพรรษานี่สามารถ สามารถรู้เลยนะครับ ว่าเจ้าเยียขาวนี่จ่ายลูกเก่งหรือไม่เก่งนะครับ ถ้าจ่ายลูกเก่งก็เป็นกำไรให้ผม และก็เป็นกำไรให้ลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าได้เอาไปก็สามารถต่อยอดได้นะครับ สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับ ตัวไก่ได้นะครับ ยังไง ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ นี่ก็นี่ครับลูกเจ้าเหลืองนะครับ แม่เขาก็จะเป็น ตอร์ปิโดนะครับ ลูกพ่อเหลืองนะครับ นี่ ชุดนี้น่าจะเป็นรอยเหนือนะครับ นี่ครับ เพราะว่าจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่กับไอ้เจ้าหน้าแก่นะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ เป็นคู่เป็นคู่กันเลยนะครับ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายคลิปให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ